ยินดีต้อนรับเข้าสู่คิดเล่นๆกับฟง PODCAST ตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เรามาคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนแรกของคิดเล่นๆกับฟงนะครับ ผมอฟงครับ เด็กธรรมดาที่ชอบสงสัยเรื่องแปลกๆในชีวิตประจำวัน แล้ววันนี้ผมมีคำถามที่เคยวนอยู่ในหัวตอนจะหลับหลายรอบมากๆครับ คำถามก็คือ ทำไมเรามักนึกอะไรได้ตอนจะหลับ เคยไหมครับ กำลังจะนอนตาปือๆกำลังจะปิดแล้ว จู่ๆก็ เฮ้ย ลืมปิดไฟ เฮ้ย เราลืมเอาเอกสารมาหรือเปล่า เอกสารที่ต้องกรอกส่งพรุ่งนี้ หรือบางคนนะครับ อาจหนักกว่านั้น อยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย หรือว่าเราชอบเขาหรือเปล่าวะ ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบเขาเลย หรือมีคนหนึ่งนะครับ ที่เคยเล่าให้ผมฟังว่ากำลังจะหลับแล้ว แต่ดันคิดได้ว่า ลืมล้างหน้า แล้วนางลุกขึ้นมาล้างตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนตีหนึ่งครับ คือนางสุดมาก นางคนนั้นคือเพื่อนผมเองครับ แปลกไหมครับ ตอนกลางวันเราตั้งใจคิดแทบตายแต่ดันคิดไม่ออก พอมาตอนจะหลับนั้นกลับคิดได้ซะงั้น แล้วไม่ใช่แค่ความคิดเดียวนั่นนะครับ ไหลมาเป็นขบวนเลย ผมเลยลองคิดเล่นๆดูนะครับ ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าสมองของเราอาจจะกำลังรีแคปวันของตัวเองอยู่หรือเปล่า เหมือนสรุปตอนจบมาอย่างนี้ หรืออีกมุมหนึ่งนะครับ เหมือนสมองของเรากำลังส่งอีเมลฉบับด่วนสุดท้ายก่อนปิดเครื่องว่า อย่าลืมเรื่องนี้นะ สำคัญมากเลย ก่อนที่เราจะหลับไป สมองก็เลยต้องรีบเตือนเราอย่างนี้ครับ ด้วยความสงสัยนี่แหละครับ ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลดู แบบไม่ได้จริงจังนะครับ แต่ก็ดันเจอเรื่องน่าสนใจขึ้นมาซะได้ คือมีนักวิจัยบางคนกล่าวว่านะครับ เวลาที่เรากำลังจะหลับ สมองของเราจะเข้าสู่ช่วงรอยต่อระหว่างตื่นกับหลับ ซึ่งเรียกว่า hypnagogia หรือว่าสภาวะหลับไหลนั่นเองครับ มันคือช่วงที่สมองยังไม่หลับ แต่ก็ยังไม่ได้ตื่นเต็มที่ ความคิดช่วงนี้จะลื่นไหลมากครับ ไม่มีกรอบ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีเสียงรบกวน บางคนบอกว่าช่วงนี้มันเหมือนฝันครึ่งๆกลางๆ เหมือนเราอยู่ในห้อง แต่ภาพในหัวก็ลอยไปคุยกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน บางทีก็คิดอะไรซ้อนกันหลายชั้น แบบที่ตอนตื่นๆไม่มีทางคิดได้ครับ เพราะช่วงนี้เราไม่ได้กดดัน ไม่ได้พยายามคิด ความคิดบางอย่างที่มันซ่อนอยู่เลยแววกลับมา เพราะสมองของเราปล่อยให้มันคิดได้อย่างอิสระนั่นเอง ฟังดูเหมือนสมองของเรานั้นเปิดโหมดซื่อสัตย์กับเราเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้รีบ ไม่ได้กรอง ไม่ได้จัดระเบียบ มันแค่ค่อยๆส่งเสียงเบาๆมาว่า นายยังไม่ลืมเรื่องนี้ใช่ไหม ผมเองก็เคยมีอยู่คืนหนึ่งครับ กำลังจะหลับแบบตากำลังจะปิดเลย จัดท่านอนเรียบร้อยแล้ว จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่า เรายังไม่ได้ทำงานที่ต้องส่งพรุ่งนี้นี่นะ เป็น deadline ด้วย แล้วอาจารย์คนนี้ดุมาก บอกตรงๆเลยครับ ตอนนั้นคือผมผวาเลยลุกขึ้นมาควรหางานมาทำแทบไม่ทันอะ มือไม้สั่น แต่สุดท้ายนะครับ เสร็จทัน แต่จบที่ตาค้างอีกรอบนึง คือดีด เกือบยันหว่างอะครับ กว่าจะนอนได้ เลยอยากชวนทุกคนลองสังเกตดูนะครับ คืนไหนที่เรากำลังจะหลับ แล้วมีความคิดอะไรแปลกๆผุดขึ้นมา ลองฟังมันดูครับ บางทีมันอาจเป็นเสียงของเรานั่นเอง ที่พยายามจะบอกอะไรกับเราสักอย่าง ก่อนที่เราจะได้พักจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีโมเมนต์ก่อนที่จะหลับแล้วคิดอะไรแปลกๆไหม ถ้ามีอย่าลืมมาแชร์คุยกันกับผมได้นะครับ ขอบคุณที่อยู่กับผมในตอนแรกของคิดเล่นๆกับฟงนะครับ ถ้าชอบฝากติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดในตอนใหม่ๆ ไว้เจอกันอีกทีในตอนหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ